สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับ เช้านี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามไฮไลท์สำคัญจากลีกวอลเลย์บอลอาชีพหญิงของสหรัฐอเมริกา PVF ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นเรื่องราวของทางด้านพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทยนะครับ ที่พาทีม OrlandoValkyries นะครับ ปิดฤดูกาลปกติด้วยฟอร์มสุดเดือด ชนะรวด ห้า นัดติด พร้อมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟอย่างสง่างาม เมื่อเช้าวันวานที่ผ่านมานะครับ เกมส่งท้ายฤดูกาลปกติของ PVF สองพันยี่สิบห้า OrlandoValkyries นะครับ เจอกับ Vegas Thrill และก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ พวกเธอระเบิดฟอร์มคมทุกตำแหน่ง ไล่ทุบ Vegas Thrill ไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น แมตช์นี้นะครับถือเป็นการยืนยันว่าโค้ชแอมมี่โพลีนะครับวางแผนได้อย่างชาญฉลาด นัดก่อนส่งสำรองลุยแกนราปิดไรเพื่อถนอมตัวหลักและล้างระบบ แต่สำรองนะครับกลับโชว์ฟอร์มโหดพาทีมชนะ สามต่อสอง เซต ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาไปทั้งลีกนะครับ กลับมานัดนี้ตัวหลักคืนสนามอย่างพร้อมเพรียง และผลก็คือการปิดฤดูกาลแบบสมบูรณ์แบบ ห้า เกมสุดท้ายชนะรวด แมตช์นี้พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ก็ยังคงเป็นหัวใจของเกมรุกวาคิรีอย่างแท้จริงครับ แอสซิสต์ทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้งมากที่สุดในเกม เสิร์ฟทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ครั้ง ได้เอส หนึ่ง ครั้ง เสิร์ฟเสีย หนึ่ง ครั้ง ขุดบอลถึง เก้า ครั้งครับ และมีส่วนสำคัญในจังหวะรับและเปลี่ยนเกม ทำแต้มเอง หนึ่ง คะแนนนะครับ จากการเสิร์ฟเอส การจ่ายบอลของเธอนะครับ ไม่ใช่แค่แม่น แต่ยังอ่านเกมขาด รู้จังหวะ รู้ตำแหน่ง และใช้ตัวตีแต่ละคนได้อย่างคุ้มค่าทุกจังหวะแม้เจอทีมนะครับที่บล็อกเดี่ยวถึง สิบสอง แต้ม พรพรรณยังพาผองเพื่อนหลุดบล็อกได้ตลอด นี่แหละครับสิ่งที่เรียกว่าเซตเตอร์ระดับอินเตอร์ เรามาดูกันว่าสถิติตลอดกาลของพรพรรณจะสุดขนาดไหน พรพรรณของเรานะครับลงสนามทั้งหมด เก้าสิบแปด เซต แอสซิสต์รวมนะครับ หนึ่งพันแปดสิบสอง ครั้ง ซึ่งเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ครั้งต่อเซต แชมพูวาคิรีนะครับเธออยู่ในอันดับสองของลีกขุดบอลทั้งหมดนะครับ สองร้อยห้าสิบหก ครั้ง เฉลี่ย สองจุดหกหนึ่ง ต่อเซต ทำแต้มรวมนะครับทั้งหมด สามสิบเอ็ด แต้มจากการบุก สิบเจ็ด แต้ม บล็อก เก้า และ เอส ห้า สถิติเหล่านี้คือระดับแนวหน้าของเซตเตอร์มืออาชีพ พรพรรณไม่ใช่คนเดียวนะครับที่โชว์ฟอร์ม เพื่อนร่วมทีมนะครับก็ร้อนแรงไม่แพ้กันในนัดสั่งลารอบปกติบิสทานี่ อเบอร์ครอมบี้นะครับทำไป ยี่สิบสอง แต้ม ขุด สิบสาม ครั้ง แอสซิสต์ หนึ่ง แคสบาวนะครับตบทะลุบล็อกเวกัสจนสะเทือนนะครับทำไป สิบเจ็ด แต้ม นาตาลีฟอสเตอร์นะครับทำ สิบสาม แต้มจาก เอส ห้า ตบ หก บล็อก สอง คอนนี่ชวานนะครับขุดบอล สิบห้า ครั้งมากกว่าลิเบโรอีกนะครับพร้อมทำแต้มอีก หก แต้ม และทุกคนในทีมนะครับล้วนทำผลงานในจังหวะที่ทีมต้องการ และโมเมนตัมตอนนี้อยู่ที่วาคิรีเต็มๆ OrlandoValkyries นะครับจะเข้าเพลย์ออฟในฐานะทีมอันดับ สาม และจะพบกับแอตแลนตาไวท์นะครับในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หากชนะนะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ ถ้าชนะอีกครั้งนะครับพวกเขาก็จะคว้าแชมป์ลีก PVF ฤดูกาลนี้ แฟนลูกยางชาวไทยนะครับต้องติดตามกันให้ดี ถ้าทีมพรพรรณชนะนะครับเธอจะเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงคนไทยคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์ลีกอาชีพในอเมริกา หลังภารกิจใน PVF จบลงนะครับพรพรรณน่าจะเดินทางกลับไทยทันที เพื่อรับใช้นะครับทีมชาติไทยในรายการใหญ่ระดับโลกที่จะจัดขึ้นในบ้านเรา และหลังจบศึกทีมชาตินะครับ เธอจะเดินหน้าต่อกับเวทีใหญ่ระดับโลกอีกครั้งครับ AUProVolleyball แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายนนะครับ จัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา และเป็นเวทีที่รวมดาววอลเลย์บอลหญิง สี่สิบสี่ คนนะครับ ที่ถือว่าเก่งที่สุด ไฮไลท์ใหญ่คือพรพรรณนะครับ จะได้โคจรมาพบกับปิยนุชแป้นน้อย กลายเป็นศึกไทยชนไทยบนเวทีอินเตอร์กำลังจะเกิดขึ้นจริงครับ พรพรรณเกิดปราชญ์คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจของวงการลูกยางไทย ไม่ใช่แค่ฝีมือครับ แต่คือความมุ่งมั่น ความเป็นผู้นำ และความกล้าออกไปท้าทายเวทีระดับโลก OrlandoValkyries ครับ จากทีมท้ายตารางเมื่อปีก่อน สู่การเป็นทีมลุ้นแชมป์ในปีนี้ พรพรรณเกิดปราชญ์จากนักกีฬาไทยสู่ผู้เล่นแถวหน้าในลีกอาชีพสหรัฐ และยังไม่หยุดพัฒนา แฟนวอลเลย์บอลไทยนะครับ อย่าลืมส่งแรงใจให้กับพรพรรณและทีม OrlandoValkyries ในรอบเพลย์ออฟที่จะถึงนี้ และติดตามทุกก้าวของเธอบนเวทีระดับโลก ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาแบบลึกซึ้งเข้าใจง่าย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ